ผมระดับซุปเปอร์สตาร์ อย่าว่าแต่หนังไทยเลย หนังฮอลลีวูดกูก็เล่นได้ ไอ้เคมึงบอกบทมาเดี๋ยวจะเล่นให้แม่งดู
ดีใจ ดีใจมาก ดีใจที่สุด ดีใจสุดขีด เสียใจ เสียใจมาก เสียใจที่สุด เสียใจสุดขีด โกรธ
เฮ้ย
โกรธมาก
อย่าทำอย่างนี้
โกรธที่สุด
มันไม่ถูก
โกรธสุดขีด
จะบ้าหรือไง
โกรธลูกชายเป็นตุ๊ด
เฮ้ยเป็นทำเหี้ยอะไร
เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเวลา
นานๆจะมาอัดที่ห้าง ก็ไปเดินซื้อเสื้อผ้าเสื้อตัวละพันกว่า
อุ้ยแพงอะ
ต่อเขาสี่สิบเขาให้
โอ้ให้เสื้อ
ให้
กูเป็นนักรบไม่ใช่นักรัก ไม่ใช่กูพักมาพูด เฮ้ยยะ กูพูดไม่ได้
คุณจำได้ไหมเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ตอนผมทำให้คุณท้อง แล้วพ่อคุณจับได้มาคาดคั้นผมว่าจะยอมแต่งงานกับคุณหรือจะยอมติดคุก ผมก็ยอมแต่งงานกับคุณไง
ก็นี่ไงแต่งงานกับฉันมีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ผมมาคิดขึ้นได้ว่า ถ้าวันนั้นผมยอมติดคุกซะ ป่านนี้ผมก็พ้นโทษแล้ว
ชักว่าวเป็นไหม
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะชักว่าวง่ายออก
นายลองชักดูสิ
มาเลยได้เลย
เอาทรงเลยครับ เอาทรงเดิมเนี่ยทรงเดิมมันเนี่ย
ทรงเดิมไหมครับ
อ่า
ครับเสร็จแล้วครับจ่าครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ครับทรงเดิมครับ
เนี่ยทรงเดิมมึงนะ
ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้
ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
นี่บวกเลขได้ยังคะ
บวกเลขได้แล้วครับ
ไหนบวกโชว์หน่อยเอา
หนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับ
โอ้โห บ้าแล้ว เด็กอะไรอ่ะ เด็กอะไร Amazing มาก
สองบวกสองได้สี่ครับ
สามบวกสาม
หกครับ
เฮ้ย รักนะเว้ย รักที่สุดในโลก คิดถึงมาก อยากจะหอมแก้มจังเลย รู้ไหม รักจังเลย
เล่นบาสแม่งก็เหมือนความรักนั่นแหละทำไมอ่ะ ไม่โดนหลอกก็โดนแย่ง
The day bleeds into nightfall and you're not
ปลาสลิดบางบ่อมาแล้วจ้า
อ่าปลาสลิดบางบ่อเองเหรอจ๊ะ นึกว่าปลาสลิดทุกบ่อ
เปล่าจ้า ปลาสลิดแค่บางบ่อ เพราะบางบ่อก็ปลาตีน
น้องกับคนเหนือ
อีน้องนี่คนเหนือแต้ๆน่ะ
คนเหนือจะแตกอ่ะ
คนเหนือนี่พูดจาอ่อนน้อมอ่อนหวาน
อ่อนน้อมอ่อนหวาน หมาที่บ้านยังนั่งประเพียบเห่าเลย
แสดงว่าหมาที่บ้านมันอ่อนน้อมอ่อนหวานนะกะ
บ่ใจอะรถสิบล้อทับขามานะ
ขอจากดอกแน่เด้อถ้าเธอให้กันเสียดมันให้ดี เสียดเจ้าให้หลายๆกว่านี้ถ้านั้นถ้า
น้องครับ มาดูวงพี่เล่นเหรอครับ
เปล่ามันนั่งรอพ่อขี้
กวนตีนเหรอครับ
พี่จะเอาไหมล่ะ
น้องครับพี่ไม่อยากมีเรื่อง
ตีแม่ง
ตีใคร
ผมมีไม้เหรอ
ไปซะไป